สวัสดีครับ วันนี้ป๊าป๊าจะพาทุกคนไปช่วยแมวกาฟิลกัน กับ Yespapa
ได้เลยอะป๊า
วันนี้จะตื่นเต้นและสนุกสนานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป
ดูกันเลย ได้เลยป๊า
สวัสดีครับ แล้วเราก็มาอยู่กันในเกมกาฟิลแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับป๊าป๊ากับคายุจะต้องไปช่วยแมวน้อยกาฟิลกันนะครับ ซึ่งเขาถูกจับตัวไปนะ คายุรู้จักแมวกาฟิลปะ
รู้จักครับ
เขาเป็นตัวยังไงลูก
เขาอยู่ในเรื่องการ์ตูนครับ
ต่อเขาอยู่ในการ์ตูนใช่ไหม
ใช่
โอเคนะ ตัวเขาสีอะไร รู้ปะ
สีเหลือง
โอ้ ดูสิ อุ๊ยเขามีลาซานญ่าคายุเขาลาซานญ่ามาวางไว้ แต่คายุรู้ไหมว่ากาฟิลเนี่ยชอบลาซานญ่ามากๆเลยนะ อุ๊ยเขาบอกว่าได้กลิ่นหอม และฉันเนี่ยอยากจะกินลาซานญ่า โอ้หนูฉันจะต้องแอบเข้าไปนะดึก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 โอ้โดนจับได้ เราโดนจับได้ แล้วเราก็ตอนนี้นะกาฟิลถูกขังอยู่ในกรงอุ๊ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าในที่สุดตอนนี้เธอก็เป็นของฉันแล้วกาฟิลก็เสียใจนะที่ไม่ได้กินลาซานญ่านะ แต่ว่ากาฟิลก็ยังคิดถึงบ้านนะเขาต้องกลับบ้านให้ได้ แล้วก็เขาอยากจะกลับไปกินลาซานญ่าใช่ป๊าป๊าก็ถูกขังเหมือนกันนะอุ๊ยเขาบอกว่าเราเป็นแมวคายุ
ป๊าป๊าก็โดนขังเหมือนกัน ใครก็เหมือนกันน่ะ
เขาบอกว่าเราเป็นแมวแต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่แมวนะเพราะป๊าป๊าคือกบน้อยเคโรเคโรนะ
แต่คารุก็เป็นเบคอนเคยไม่ได้เป็นกบน้อย
ใช่นี่ไงอุ้ยเขาออกมาได้ เขาลืมล็อกประตูคายุเขาใส่กรงไว้แต่เขาลืมล็อกกุญแจโอ้ยตอนนี้เราออกมาได้แล้วนะ
ก็เลยเปิดได้
เขาบอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเป็นตัวอะไรเนี่ยหมาก็ไม่ใช่แมวก็ไม่ใช่ดูประหลาดนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องพากันหนีกันออกไปนะซึ่งเราเองนะครับจะต้องช่วยกันกับคาฟิล
นี่ก็คือเบคอน
ในการพากันหนีออกจากบ้านหลังนี้นะครับเพื่อพาคาฟิลไปส่งบ้านนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอุ้ย กุญแจไป
รอด้วย
อ่ะไปลูก
รอก่อน
ลูกอยู่ไหนครับ โอเคมา คายุ อุ้ยแล้วตอนนี้นะครับผมป๊าป๊านะครับก็เป็นกบน้อยเคโรเคโรเหมือนเดิมนะครับส่วนคายุนะครับก็เป็น
ถ้ากดนี่กด เบคอน
เบคอนนะนั่นไงกระโดดเหย่งๆอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บกุญแจกันก่อน
เล้งเล้ง
อุ้ยเราเก็บกุญแจมาแล้วนะแล้วเราก็จะต้องไปเปิดประตูเหมือนตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องใต้ดินเลยนะลูก
เปิด
อุ้ยนี่ไงเรากำลังขึ้นไป
อุ้ย
เอ้าเขาหลับอยู่คายุเบาๆนะเขาหลับอยู่
ฮ่า
เบาๆ เอาเบาๆดิเขาตื่นไปแล้วโอ้ย
อาปานด้วยกำหนังหมู
บ้าน ทำไมในบ้านมีกับดักเยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> กับบ้านในบ้านกับดักเยอะมากๆเลยนะแสดงว่าบ้านเขาต้องมีหนูเยอะหรือเปล่าเนี่ย นะอุ๊ยโอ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 ๊ยเดี๋ยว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 พื้นตก
เอ้ย ใจ
โอ้สงสัยคุณป้าจะต้องไปซ่อมพื้นแล้วนะเพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นรูเต็มไปหมดเลยคายุ โอ้ระวังนะลูกกระโดดข้ามมาครับ
เฮ้ย
ข้ามมาเก่งมากครับ
เกือบไปแล้ว
ไปเลยเราจะต้อง ออกจากบ้านหลังนี้กันให้ได้นะดูซิเนี่ยโอ้ยกระโดดเราโดดหลบปุ๊บ เรามาปาด้วยนะครับ
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
เอาเขาโผล่หัวออกมา เขาบอกว่าคุณจะไปไหนนะ นี่ยังไงเธอก็ต้องเป็นของฉันเราต้องหนีคายุเร็ว เขาโยนบอลออกมาคายุ กระโดดหลบปั๊บ
ไม่ใช่ลูกบอลกระโปรง
เอาหรอคือลูกโป่งเหรอ
ใช่เหมือนระเบิดมากเลยอ่ะมันเหมือนระเบิดอ่ะ
จับปั๊บใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เราต้องหลบนะอุ้ยนี่ไงเรามาเจอกาฟิลแล้วคายุ ป๊าป๊าเจอกาฟิลแล้วนะ มาเลยครับอุ้ยนี่ไง
แล้วก็เจอแล้ว
กาฟิลบอกว่าฉันดีใจมากนะที่ได้เห็นพวกเธอนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยเราจะต้องไปที่บ้านของจอนนะ
ตอนคืออะไรอ่ะ
จอนก็คือเป็นเพื่อนของกาฟิลนะ เราจะต้องกาฟิลบอกว่าเราจะต้องข้ามถนนสายนี้ไปเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะกับคายุด้วยนะครับผมนะในการข้ามไปนะขอกันคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม เป็นกำลังใจป๊าป๊าด้วยนะดูสิเพื่อนๆรู้จักม้าลายกันไหมทางม้าลายทางม้าลายนะครับคือทางที่เราจะต้องใช้ในการข้ามถนนนะซึ่งเราจะต้องมองซ้ายและมองขวาก่อนข้ามทุกครั้งนะครับในการที่เราจะต้องข้ามถนนเนาะ
เล่
ไม่ว่าจะเป็น เอ้ากระยุถึงแล้วเหรอ โอ้ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือชีวิตจริงนะครับเพื่อนๆจะต้องคอยมองซ้ายมองขวาและข้ามทางม้าลายเสมอนะเพื่อความปลอดภัยนะครับใช่ไหมลูก
โอ้ย อีก ป๊าป้าใครรู้สูงกว่าป้าเนี่ย
โอเคครับ นะไปต่อไปกระโดดขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหป๊าป๊า
สูงมากเลยอ่ะ
ใช่กระโดดสูงมากเลยนะตอนนี้เรากำลังขึ้นเสาไฟฟ้านะลูกนะ นะ
เฮ้ยแต่กาฟิวอีกแล้วอ่ะ
ใช่กาฟิลเขาขึ้นมาข้างบน เราไม่สามารถข้ามไปได้นะเนื่องจากตอนนี้มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลเราจะต้องขึ้นไปปิดไฟฟ้าก่อน
ใครรู้ตามทางได้ตามมาเดี๋ยวตามใครรู้มานะ
โอเค ได้ครับไป
ตามมาเลยนะ
คายุ นำป๊าป๊าเลยลูก
ตามมาตามมา
ไปเลยนำป๊าป๊าเลยครับ
มาเก็บแฮมเบอร์เกอร์นี่ก่อนมาเก็บมาเก็บ
โอ้อันนั้นคือลาสัญญาครับคายุครับ ใช่ลาสัญญา
ป๊าได้ไง
ไปเลย
มันตุ้ม
โอเคป๊าป๊าปิดเครื่องไฟฟ้าแล้วนะ
สายฟ้าหาแล้
เย้เราข้ามไปได้แล้วนะไปเลย
ว เล็บ
ไปครับโอ้โหดูสิ
เย้
อ๋อดูสิตรงนี้ก็มีไฟฟ้าเหมือนกันนะ
แบบนี้ แต่ระวังระเบิดอันนั้นด้วยนะ
ไป ใช่ อู้ลูกตุ้มมาลูกตุ้มมา ป๊าป๊าตกแอก นั่นไง
ใครก็ตก
ไปเลยไปข้ามไปครับปั๊บปั๊บ ดูสิคายุต้องคอยระวังลูกตุ้มด้วยนะลูกตุ้มดำๆมาลูก ตุ้มดำๆอะครับ
เอ้ยมาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้
มา โอเคไปเลยลุยกันต่อครับคายุ
รอ
ไปเร็วไป แล้วเราก็ต้อง
เมื่อกี้ลูกตุ้มมาหาใครดูใกล้ๆ
คอยรอจังหวะนะ
ใครก็ลอยหลบดูอ่ะ
อ่ะฮะ ใช่เราต้องคอยระวังนะดูจังหวะ รอจังหวะครับโอเคไปเลย
รอ
ไปครับ
ป๊าป๊าเห็นไหม
ครับผมป๊าป๊าเห็นแล้วครับ นี่เรารอลูกตุ้มลูกต่อไปที่กำลังมานะเราหลบกันก่อนนะครับ โอ้ลูกตุ้มเนี่ยโดนก็ไปต้องเกือบโดน <laughs> ป๊าเกือบโดนโอเค
ป๊าป๊าเมื่อกี้มันมาหาใครรู้อ่ะ
อ่าฮะครับผมมาแล้วตามป๊าป๊ามา ตามป๊าป๊ามาเลยนะเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยกระโดดข้ามไปเหรอลูก
มาทางนี้ เอื้อ
กระโดดข้ามไปเหรอเอาแล้วไปทางไหนอะลูก
ไม่ใช่ อ่ะ มาทางนี้
ทางไหน ป๊าป๊าอ๋อนี่ไงกาฟิลบอกว่าอุ๊ยนั่นคือบ้านของกาฟิล นะนั่นหลังสีเหลือง
ทางไหน
นะครับเราจะไปปลอดภัยเมื่อเราไปถึงที่นั่น เราต้องหาทางไปนะ เราต้องหาไปทางที่บ้านกาฟิลไว้ได้อุ๊ย มีเสียงหัวเราะจากใครก็ไม่รู้
รอด้วย
นี่ไงเขากำลังมาจับเราไหนป๊าป๊าดูสิป๊าป๊าขอดูหน่อยครับเนี่ยมายืนข้างป๊าป๊านี่ไงโอเค เดี๋ยวเรา ป๊าป๊า มาเลยเราไปทางไหนต่อเนี่ย
เอ้ย
นี่ไง
มันจะมีถล่ม
ใช่ป๊าป๊าต้องระวัง
มันจะถล่ม
ปั๊บปั๊บใช่เราต้องระวังอย่าให้ถล่มนะโอ้ยนี่ไง เขาเป็นใครเนี่ยเขามาจับสัตว์จรจัดในเมืองคายุเขาเป็นเทศกิจหรือเปล่าเขามาจับ โอ้
ป๊าป๊า
ครับผมไหน อ้ออ้าว
A few moments later.
โอ้ย ทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ย เรากระโดดระวังนะลูกเราจะผ่านแล้วปั๊บปั๊บโอเคอาจารย์โอ้โห
เอ้ย ค่ะ
โอ้โหเกือบแล้ว
เอื้อ
ปั๊บกระโดดขึ้นบนจับปั๊บปั๊บโอ้โห ดูสิเราต้องรอดปั๊บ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 
A few moments later.
โอเคฮะแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วนะครับบอกเลยใช้เวลาพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าอุ๊ยคายุครับข้างล่างมี
ไปของรีเสร็จ
โอ
ตำร้วจ
ตำรวจใช่ไหมเขาจะจับเราหรือเปล่าเนี่ยเราต้องอย่าตกไปนะถ้าตกไปเราต้องโดนจับเข้าคุกแน่ๆเลย ไปเร็วข้ามไปเลย
เออยังมีอีกอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ระวังนะลูกนะ
ยังมีอีกเฉย
ใช่ครับไปเราค่อยๆไปลูกคายุ เรา ค่อยๆไปโอ้อาป๊าป๊าตก
ป๊าป๊าร้องเหมือนลินเลย
<laughs>
ป๊าป๊าร้องเหมือนลินเลยอ่ะ
ป๊าป๊าร้องเหมือนลิงเหรอลูก
ใช่
<laughs> เราป๊าป๊าเราป๊ากระโดดขึ้นไป
ช่วยด้วยหลุดในคุก
นะ ไปอึ๊บ
ป๊าป๊าอยู่ในคุกเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ไปโอเคไปลูกมาเลยครับ
บอสบอสบอส
อุ๊ย เราเจอบอสนะ เขาบอกว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณหลบหนีไป คุณเป็นสุนัขที่ดูแปลกมากๆเขาเข้าใจว่าเราเป็นสุนัขนะคายุแต่เราไม่ใช่นะจริงๆแล้วนี่ไงกาฟิลมาบอกว่าให้เราเอาพายไปสู้กับเขาคายุครับเราต้องหยิบพายนะแล้วเราก็เอาพายไปโยนใส่เขาโอ้โห เอาไปกินพายพายอร่อยพาย
เอาไป
เย่ ป๊าป๊าไม่โดนป๊าป๊าหรอกปั๊บ
จับไม่ได้แล้ว
ปั๊บ ปั๊บใช่จับเราไม่ได้หรอก ปั๊บนี่ โอ้โห
อาปาดูดิมันสามารถหลบหลังกำแพงได้
เย่ อ้าวโอ้โหลูกหลบหลังกำแพงแบบนั้นเลยเหรอ ป๊าป๊าผ่านแล้ว
ได้แล้วได้ขี้โกง
ใช่ทีนี้กาฟิลบอกว่าเราออกจากที่นี่กันเถอะ ทีนี้เราพายุเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับไปเลยมาเดี๋ยวตาม
ป้าเดี๋ยวใครรู้ไปก่อนนะใครรู้หน้าไปก่อนนะ
โอเคครับไปเลยอันนี้เขาบอกว่าใครคือเจ้าของกาฟิลคายุ
ได้นะ ใครรู้
โจนอาร์บัคเคิลเหรอ
อันนี้
อ๋อ
ก็อันนี้แล้วก็
โอเค นี่คืออะไร
อันสีแดง
อาหารโปรดคาฟิลคือลาซานญ่า ป๊าป๊าก็ชอบกินนะลาซานญ่า
สีแดงแดงแดง
ใช่เพื่อนๆชอบกินลาซานญ่ากันไหม กา
ชอบใครรู้ชอบมาก
ชอบใช่ไหมป๊าป๊าก็ชอบเหมือนกัน
อาป้าสีแดงแดงแดง
ครับผมกาฟิลไม่ชอบวันไหนอ่ะไม่ชอบวันจันทร์เอ๊ะทำไมไม่ชอบวันจันทร์นะ อ่ะโอ้โห ฉันทิ้งกุญแจอะไหล่ไปแล้วอ้าวเจ้าของเขาบอกว่าทิ้งกุญแจอุ้ยเราจะต้องไปดูตรงกองขยะนะคายุ
นี่ไงคุณแต่
ว่ามีกุญแจหรือเปล่า
ป้าเก็บอันนี้แล้วล่ะเนี่ยเก็บลัง
ไหนป๊าป๊าไปดูกันสิ โอ้กุญแจอยู่ตรงไหนนะอุ้ยเก็บลาซานญ่าก่อน สิ
ตอนนี้คุณแต่
ไหนกุญแจอยู่ไหนเอ๊ะอ๋อนี่ไงกุญแจ เก็บกุญแจนะไปกลับไปเปิดประตูกันครับ กลับเปิดประตูกัน
ร้านพิซซ่า
ใช่ไปเปิดร้านพิซซ่า โอ้ ดูสิ ร้านพิซซ่าอะ
เอ้ย เอ้ย
อะไรอะเมื่อกี้ไม่ลุกทำไมลุกหายไป
เฮ้ยตกลงมาแล้วตกลงมา
อ้อพื้นตกไอ้โอ้โหเลเซอร์เดี๋ยวป๊าป๊าหลบแบบดิจิตอลโอ้แอกนั่นไง
เฮ้ ย มัวแต่พูดนั่นแหละ
What
มัวแต่พูด
ป๊า โอ้ดูสินี่ไงป๊าป๊าก็ต้องพูดสิ ป๊าป๊าพูดเพื่อขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับผมนะฮะยังไงเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะดูสิไปแล้วอุ๊ยนี่ก็บอกอะไรคุณหลบหนีฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวคอยดูป๊าป๊าหลบหนีได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ใช่เราจะ
นี่
พา
นี่
กาฟิลกลับบ้านกันนะ
นี่ นี่นี่นี่
โอ้นี่ กับดักหนูเต็มเลยนะ
นี่
แต่จะ
นี่ป้าเห็นไหม
ใช่ กับดัก
นี่ นี่จะแพ้ได้ยังไง
ไปเลยมาครับ โอ้นี่ไง นี่ไงป๊าป๊าถึงตรงนี้แล้วมาเลยคายุไปเลย
โดดไม่ได้
อ้าว
มันขึ้นอ่ะ มันขึ้นหน้าจออัน
ไหนป๊าป๊าโดดให้
ไม่รู้กดตรงมันไม่ได้กดตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยอ่ะ
เราจะไปกดทำไมล่ะครับ
ไม่ได้ไม่ได้กด
อ๋อเนี่ยเราก็โดดเองเหรอป๊าป๊าแก้ละครับผมเนี่ยป๊าป๊ากำลังพาลูกไป ชึบนี่ ปั๊บ
มา
อ่า สิปั๊บ
กูเด็ก
นี่ไงป๊าป๊า ปั๊บป๊าป๊ามาแล้วครับ นี่หลบแบบมืออาชีพทับ นี่
อีกา
ปั๊บ ป๊าป๊ามาแล้วนะ
อีกาดำอีกาดำอีกาดำ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บป๊าป๊ามาถึงแล้วครับ โอเคไปมา โอเคแล้วคายุก็มาถึงตรงที่ป๊าป๊าอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย
มาทางนี้มาทางนี้
ทางไหนลูก ใช่เหรอลูกทางนั้นเหรอ เฮ้ยทางนั้นไม้เขาตกไปหรือเปล่า
ก็ใครดูเข้ามาได้ใครดูรีบไปไง
เดี๋ยว อ๋อ
ใครดูรีบมาไง
นั่นไง โอเคคายุกลับมาก่อน
ใครดูรีบมาก็เลยได้
งั้นคายุกระโดดลงไปครับกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละครับไปลูกไปไปเดี๋ยวป๊าป๊า ดูสิโอ้ ข้างล่างนี่เป็นเหมือนอะไรอ่ะเขาเป็น
มีแครอทด้วยอ่ะ
ซุปเหรอใช่มีแครอทมีเห็ดมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ๋อป๊าป๊าตกนั่นไง
มีบรอกโคลีด้วย
ใช่บรอกโคลีมีประโยชน์ใช่ไหมคายุ
ใช่ใครดูชอบกินมาก
ครับผมนะฮะเป็นเด็กๆนะครับผมเพื่อนๆต้องกินบรอกโคลีกันนะเพราะว่าทุกคนจะได้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมครับ
แล้วก็
ปั๊บเดี๋ยวป๊าครับ
แล้ว
แล้วก็อะไรครับคายุ
ก็อะไรอ่ะ
นี่ไง ต่อไปคายุครับ
แล้วก็ ฉันแล้วก็อะไรอ่ะ
แข็งแรงแล้วก็ขับถ่ายสะดวกใช่ไหมลูก
ใช่
ครับผม ไปปึ๊บ ปึ๊บนี่ฮึบ ป๊าป๊ามาถึงแล้ว ตามป๊ามาได้ยัง ตามป๊ามาได้ยังครับ ไป
หมด
ดูสิ
แก ดำดำ
โอ้โห ฮึบ ฮึบป๊ามาถึงแล้วครับ นะ
ไอเฟลหรือไอเฟล
ขยูดีๆลูกมาเร็วมานั่งครับ
ไอเฟลหรือไอเฟล
มานั่งครับ
ไอเฟล
มานั่งครับไป let's go
อะไรมืดขนาดนี้อ่ะ
โอ้นี่ไงทางออกอุ๊ยนี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ยคายุ
มือ
เดี๋ยวก่อนฉันจะจับคุณเราต้อง หลบเขาอ่ะ เอาโชว์โอ้โหไปฮึบ กระโดดไปครับปั๊บ
นี
ปั๊บ
่
อ้าวป๊าป๊าตกแอก ป๊าป๊าตกอีกแล้วละอ่ะตับ
ป้าเราเดินชอบอันนี้ดิ
อะไรนะลูก
อันเนี้ย
ใช่ปั๊บ พับ พับพับ อ่ะ
ป้าดูแล้วทำแบบนี้นะ
ทำไมป๊าป๊าโดดไปถึงเนี่ย
ป้าดูแล้วทำแบบนี้นะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวใครลุกกลับไป
ลูกจะกลับมาทำไมอะลูก
กลับมาช่วย
หืม
กลับมาช่วย
กลับมาช่วยเหรอ ทำไมกระโดดยังไงก็ไม่ถึงอ่ะ
ไปดูนะทำแบบนี้
ทำยังไงอ่ะ
มาเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้
อ๋อนี่ไงได้แล้วนี่ไงอ๋อ โอเค อุ้ยตรงนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะร้านพิซซ่าชั้นบนสุดร้านตัดผมชั้น B1 ร้านโยนอะไรเนี่ยโยนแป้งเหรอน่าจะเป็นครัวนะครับหม้อหลอมอยู่ชั้น3อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ป๊าป๊าใครจะไปก่อนแล้วเนี่ย
โอเคมารอป๊าป๊าด้วยปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ มาแล้วครับ ไปเลยไปโอ้นี่เขาเป็นมือรองอยู่ด้านล่างนะ
แบบนี้
ป๊าป๊าตกแอก
แล้วก็ตกแอค
<laughs> เฮ้ยขยุนี่ไงเรามาถึง
มาขึ้นมาอ๋อเนี่ยได้แล้ว
นะมา โอ้โห มาเลย
อุ้ยอึ๊บ
กระโดดมาครับ
เล็ก
โอเคนี่เขาบอกว่าเอาละเรามาไล่ล่ากันเถอะเดี๋ยวจะต้องมีการไล่ล่ากันเหรอ
แต่มันมีเรือว่ะ
ปั๊บ ขยุมาเร็ว
ป๊าป๊ารอแป๊บเรือยังไม่มา
นะครับ นี่ไงป๊าป๊า
ยังไม่มาเลยอ่ะ
อ่ะฮะไหนอ๋อนั่นไงเรือคายุกำลังมาแล้วครับ นี่ไงป๊าป๊าโอ้ข้างล่างเป็นลาวาเต็มไปหมดเลยนะคายุ มีพิซซ่าแล้วก็มีลาวาเต็มไปหมดเลย
นี
อ่ะกระโดดข้ามมาเลยครับโอเครอนะ
่ ลู
เรารอจังหวะแล้วเราก็กระโดดข้ามมาครับคายุครับ โอ้โหดูสิเนี่ยป๊าป๊าก็ยังคงรอเรือมารับป๊าป๊า
มาแล้ว อายุก็เหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวเราน่าจะใกล้ถึงบอสแล้วนะคายุ
เล ย
ใช่ เนี่ยถ้าเราตกลงไปลาวานะเราต้องละลายแน่ๆเลย เราจะละลายไหมเนี่ยแล้วตกไปลาวาเนี่ย
ละลายดิ
ละลายเลยใช่ไหม นะ
เหมือนไอติมอ่ะ
เหมือนไอติมเลยเหรอ
ใช่
โอ้ไอติมละลายใช่ไหมว่าไอติมเขาเจออากาศร้อนๆเขาจะละลายใช่ไหมลูก
ใช่
ครับ
อากาศร้อนๆเฮ้ย
ใช่นี่เขาบอกว่าอะไรเนี่ยคุณจับฉันได้แล้ว มันทั้งหมดของคุณเอ๊ะคือยังไง อ่ะเอานี่ไง อุ้ยเรามาเจอ พิซซ่าเหรอ พิซซ่าโอ๊ะ ไม่มีใครอยู่รอบๆกาฟิลจะต้องแอบกินพิซซ่าแน่ๆเลย นั่นไงกาฟิลแอบกินพิซซ่าจริงๆด้วยมันอร่อยมากๆนะ เอ้าทำไมกาฟิลเริ่มรู้สึกไม่ดีล่ะอุ้ยเราโดนวางยาสลบหรือเปล่าเนี่ย มียาสลบ แอกหลับไปแล้วโดนลม
ขอแอดอะ
ใช่โดนยาสลบจริงๆด้วยคายุเราจะต้องไปช่วยเขานะกาฟิลกินอาหารที่โดนวางยาสลบหรอหรือว่าเขากินเยอะเกินไปจนเขาอิ่มแล้วง่วงนอนหลับไปเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะไปงั้นเราไปลุยกันต่อ
ปลาดูดิอะไรหมุนๆน่ะของเต็มเลยหมุนๆน่ะ
ครับ โอ้ โหตรงนี้อาหารเต็มเลยนะมีทั้งพิซซ่า
ป้านั่นน่ะ
อ่ะฮะ
น่ะ
ครับผมมีทั้งพิซซ่าทั้งแซนด์วิชนะแล้วก็มีลาซานญ่านะ
ป้าดูดิข้างนอกเต็มเลยตรงนั้นอ่ะป้าดูดิ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เต็มเลย
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่ในเหมือนเป็นพายุของอาหารนะ
ใช่พายุของอาหาร
เราจะต้อง
อึ๊บ
ข้ามไปช่วยกาฟิลก่อนนะ
อึ๊บ
โอ้ ดูสิอุ๊ย
ใช่กาฟิว
ใช่ช่วยกาฟิลครับโอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นจานสปาเกตตี้หรือเปล่าเนี่ย สิ มาไปแล้ว ปั๊บ
ไป
ไปเลยครับ เราต้องไปช่วยกาฟิลกันให้ได้นะกาฟิ
เล ย
ลเขาหลับไปไม่รู้ตัวเลย เดี๋ยวเขาตื่นมาเขาจะต้องกลัวแน่นอนเราจะต้องไปช่วยเขานี่ไงใครเกิดอะไรขึ้น อ๋ออ้าวทำไมเราตกล่ะ แล้วก็เราต้องค่อยๆเดินบนเส้นนี้คายุครับตามป๊าป๊ามา
เราไป
ใช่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  ระวังนะ
เอื้อ
เราต้องค่อยๆเดินไปครับคายุ
มันต้องเลี้ยวอ่ะ
ใช่เราต้องเลี้ยวนะเราเดินบนเส้นสปาเกตตี้นะ เดินบนเส้นสปาเกตตี้ใช่
ที่
เส้นสปาเกตตี้นะ
เส้นคารุก็ชอบสปาเกตตี้เหรอแต่คารุกินหนึ่งเดียว
ใช่ ใช่
ก็เฮ้ย
โอ้กาฟิลถามว่าฉันอยู่ที่ไหนนะอ้าวเราโดนจับขังกรงอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าเราถูกจับกันอีกรอบแล้วนะ เราทำยังไงล่ะเนี่ยแต่ว่าเขาลืมล็อกประตูอีกแล้ว
หรือว่าเริ่มใหม่
เอ๊ะยังไงเนี่ย
เราก็ลองเปิดดูอะ
เอาตกเดี๋ยว แล้วคือยังไงอะครับแล้วก็นะเนี่ยเราอ้อมมาตรงนี้ไงนะครับคายุแล้วกระโดดข้ามมาระวังพื้นนะที่พื้นระวังที่พื้นนะลูกนะไปครับ
เหมือนเริ่มใหม่เลยอะ
เอ๊ะ
เหมือนเริ่มใหม่เลยอะ
เอ๊ะ เอานี่ไงเราเจอบอสแล้วคายุใช่ไหม เราเจอบอสแล้วครับ อุ๊ยเขาบอกว่าเธอจะหนีไปไหนน่ะอุ๊ยเราจะต้องสู้เขานะคายุโยนลูกบอลใส่เขาเร็วโยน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 ครับโยนเร็วโยนโอ้โหโอ้โห
โอ้โหมาด้วย
โอ้โหโยนโยนครับโยนลูกบอลลบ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 แบบดิจิตอลฮึบอ้ามีระเบิดด้วยคายุ เขามีระเบิดระวังนะลูกนะ เขามีระเบิด โอ้นี่มาโยนระเบิดกันในบ้านเลยนะ โยนระเบิดกันในบ้านเลยนะโอ้เขามีทั้งระเบิดมีทั้งตะข่ายนะอันตรายมาก ฮึบ เย้ นี่ไง
<laughs>
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ผ่านกันแล้วนะครับ เรากำลังจะได้กลับบ้านกันแล้วนะ เอาแล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนอยู่ในบ้านของเล่นเลยนะ โอ๊ยเราต้องเจอบอสอีกรอบหนึ่งคายุเราต้องยิง เอายิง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  โอ้แค่นี้เอง โอ้ระเบิดลูกใหญ่มาก โอ้โห มาแล้ว มายิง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  เย้ ป๋าผ่านแล้
เฮ้ยบอลลูกไหล
ว โอ้ไม่มีอะไรมา ห้ามป๊าป๊าได้หรอก เจ้ฮึบฮึบเจาะเจาะฮ่อฮึฮ่อโอ้โหเต้นโชว์ไปหนึ่งทีฮึบฮ่อเจาะโอ้โห
เล่
เย้ เก่งมาก
ป้าใครเริ่มเก็บมานะน่ะ
โอ้ ใช่ครับ แล้วเราก็ชนะแล้วนะ เรากับกาฟิลช่วยกันนะครับผม แล้วเราก็กำลังจะได้กลับบ้านกันนะ เราจะกลับบ้านกัน นี่ไง เราเจอกุญแจแล้วนะครับ ดูสิ เอ้า แต่ว่าจะต้องขับรถกลับไปเหรอ คายูรู้วิธีขับรถไหมอ่ะ
ไม่รู้
ป๊าป๊าขับรถเป็นนะ เดี๋ยวป๊าจะพาขับรถกลับไปเอง ดูสิ กาฟิลบอกว่า นี่ไง
รอด้วย
เรากำลังจะได้กลับบ้านกัน
รอด้วย รอด้วย
อ้าว รถชนต้นไม้ <laughs> จอดที่ต้นไม้เลยนะ
ป๊า
ดูสิ ตอนนี้เรามาส่งกาฟิลที่บ้านแล้วนะ
อ้าวทำไม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็จะได้กินลาซานญ่าชิ้นใหม่
เบคอนคาบะป๊าทำไมเบคอนคาบะ
อือหือครับผม
เบคอนฟุตบอล
โอ้ย นี่ไง ดิมกาฟิลบอกว่า ฉันหวังว่าเราก็น่าจะได้พบกันอีกนะ โอเคฮะ แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงเส้นชัยกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๊าป๊ากับคายุพากาฟิลกลับบ้านได้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊ากับ
แล้วก็
คายุด้วยนะ
กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์
ครับผมนะฮะกับ Yespapa
ได้เลยละป๊า
ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับเกมหน้านะฮะบ๊ายบา
กันสวา
ย
ย